สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้เราจะมาเตรียมรถเพื่อไปหาพี่โอมสายชิวกันครับเพื่อนๆแล้วก็ ก็ยังเจอโก๋นิวอีกแล้วครับเพื่อนๆไม่คิดว่าแบบนี้จะเจอนะก็เดี๋ยวไม่แน่เจอพี่โอมสายชิวแล้วก็เจอใครบ้างผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพี่โอมสายชิวเนี่ยเขานัดแบบ รวมกันทีเดียวนะครับเพื่อนๆที่สนามคลองห้าแต่วันนี้เราจะมาเตรียมน้องดีมกันครับเพื่อนๆนี่น้องดีมของเราเนี่ยอยู่สภาพนี้นะครับถ้าเราไปสภาพนี้เนี่ยให้พี่โอมตีสภาพราคาเนี่ยน่าจะได้ราคาเอาเรื่องครับเพื่อนๆไม่เกิน หกพัน บาทแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะระเบิดท้ายชิ้นหลังครับเพื่อนๆนี่ ระเบิดท้ายชิ้นหลังเพื่อให้เหลือประมาณ สามพัน บาทกันครับเพื่อนๆเป็นไงล่ะ ระดับนี้ครับเขาไม่ขายรถเกิน ห้าพัน กันนะครับพี่โกนี่สภาพแบบนี้ สภาพแบบนี้ใครว่าราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้นะครับนี่ส่วนตัวผมก็เดี๋ยวเราจะวันนี้นะครับเราก็กุญแจเราไม่มีนะก็คือต่อตรงอยู่นะครับเพื่อนๆและเดี๋ยววันนี้เราจะระเบิดท้ายเพื่อไปหาพี่โอมสายชิวกันนะครับเพราะว่า ผมจะไปให้ทีมงานพี่โอมสายชิวก็คือตัวขี่ไม่รู้ว่าเหลือกี่คนแล้วนะย้ำว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเหลือกี่คนแล้วในตัวขี่ของเขาอะที่ว่าเขาคัดนะครับก็คือถ้าเหลือสองคนสามคนก็อ่ะให้เขา test อย่างละ run หรือว่าตามความพอใจเขาคนละสอง run โดยประมาณนะครับเพื่อนถ้าเกิดว่าพี่โอมว่างหรือว่ายังไงถ้าเกิดเขา test ก็ test ถ้าเกิดว่าไม่ test ก็แค่ถ่ายคลิปลง ตีราคาแล้วกันนะครับจิโกนะไปเดี๋ยววันนี้ดูสภาพนี้นะส่วนตัวผมผมคิดว่าใส่เฟรมครบแล้วก็ใส่ชิ้นทำตรงนี้เนี่ยน่าจะเต็มระบบมากๆครับเพื่อนแต่เนื่องจากว่าของเราเนี่ยลูกเล็กมันเลยมีปัญหาหลายๆอย่างมันไม่ได้แรงแบบที่ว่าใส่เฟรมเต็มแล้วก็จะบิดปื๊ดแรงเลยไม่ใช่นะครับแต่ เดี๋ยวเพื่อนๆได้เห็นการออกตัวที่เต็มระบบของพวกทีมงาน พี่โอมสายชิวแน่นอนนะครับเพื่อนๆกูนิวก็ไปกูแดงแต่ไม่รู้โก๋นิวเอารถคันไหนไปนะเพราะว่าโก๋นิวเพิ่งคุยเมื่อคืนผมคุยมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไปเดี๋ยวเราจะล้างคันนี้ด้วยครับเพื่อนๆนี่ล้างคันนี้ครับเพราะว่าสภาพตอนนี้ก็คือเราไม่ได้เก็บไม่ได้ล้างเลยนะนี่ สภาพแบบรถใช้งานเต็มระบบครับเพื่อนๆคือโคตรจะร้ายครับเดี๋ยวคันนี้ให้พี่โอมตีราคานะถ้าเกินหมื่นห้าเราก็จะขายเลยนะครับเพื่อนๆนะส่วนคันนี้ถ้าเกินสามพันก็ถือว่าดวงดีไปนะครับไปไปเดี๋ยวนี้เราขอระเบิดท้ายแล้วก็ล้างรถกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูสภาพดิ สภาพครับเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรนะสีสีย้อมผมนะครับเพื่อนตกใส่เต็มเลยครับอี ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปล้างรถกันแล้วก็ระเบิดท้ายกันไป เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเกมแบบนี้เขามีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย เกมที่สำคัญเลยเกมหลักๆเนี่ยบาคาสล็อตหรือเพื่อนๆจะเชียร์ทีมฟุตบอลทีมไหนนะครับก็สามารถไปร่วมเชียร์กันได้ทั้งวันนะครับมีทั้งวันบอลมีกี่คู่ก็มีหมดเลยครับเพื่อนๆที่ เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีบัญชีธนาคารเนี่ยสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าติดตอนนี้ไปหรือว่าบอกว่ามาจากช่องผมนะครับรับรับโบนัสเพิ่มไปเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับที่สำคัญคือเล่นครบเจ็ดวันรับเพิ่มสองร้อยด้วยครับเพื่อนๆใครคอเกมเล่นกันทั้งวันทั้งคืนก็ add ไปได้เลยนะครับผมนะ เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah. This
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดชุดหัวนะครับเพื่อไปทำกุญแจใหม่ก่อนครับเพื่อนๆอันนี้เป็นรอบที่สามที่สี่แล้วมั้งเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ทำไปหลายรอบแล้วครับเพื่อนๆนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ถอดแล้วก็ระเบิดเส้นหลังกันนะครับจิโก้ไป โอเคครับเพื่อนๆถ้าเราเอาเป็นสภาพนี้ก็จะดีเหมือนกันนะเพื่อนๆคือแบบว่ามันเป็นสภาพเศษเหล็กลุยเหล็กลุยเหล็กเลยนะเพื่อนๆเออบางคนบอกบอกไอ้ทำบังลมสีครีมอะไรพี่มันไม่จำเป็นต้องเป็นบังลมสีครีมนะครับจิโก้เราเน้นแบบสีสดใสสีสว่างนั่นจะเป็นสีครีมก็คือมันจะ เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนรถเดิมๆนั่นแหละรถเราก็เลยไม่เหมือนเดิมไงก็เลยออกมาในสภาพนี้นะครับเพื่อนๆนี่แต่ถังน้ำมันเนี่ย โอ้โหแตกเสร็จแล้วครับเพื่อนๆยับยุยี่เลยนะก็ถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับเพื่อนนี่ระเบิดท้ายครับระเบิดท้ายแบบง่ายๆเลยนะครับเพื่อนก็คลายน็อตอีกสี่ตัวแล้วก็ ถอดออกได้เลยนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ อยู่ในสภาพนี้นะครับนี่สภาพนี้ถ้าเอาไปให้พี่โอม ถ้าไปพี่โอมตีราคาก็คือใส่ชิ้นท้ายเนี่ยเป็นทรงเชงแบบนี้แล้วก็ใส่บางแตนะครับโอ้โหพี่โอมบอกเอาไปเลยเอาไปเลยราคา สามพัน แน่นอนมีให้เห็นครับเพื่อนเดี๋ยวเราจัดลอง TikTok ให้ดูแต่คลิปนี้เนี่ยน่าจะลงช้าหน่อยนะครับเพื่อนแต่เดี๋ยวคลิปใน TikTok เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมแบบเต็มระบบนะครับเพื่อนไปเดี๋ยวขอระเบิดท้ายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาเจ้าคันนี้ไปล้างไป วัยรุ่นครับพรุ่งนี้ผมจะไปหาพี่โอมสายชิวครับผมไม่ได้ไปหาที่บุรีรัมย์ไปหาที่สนามสนามหนึ่งนะครับโก๋นิวก็ไปด้วยอุ้ย ไม่ไม่รู้ว่าพี่โอมเขานัดใครบ้างนะครับเพื่อนๆผมอยากเจอมากแล้วก็ผมจะเอาคันนี้นะครับไปขายพี่โอมสายชิวครับเพื่อนๆผมจะเอาสภาพนี้ไปขายเลยครับผมใครว่าราคายังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะเพื่อนๆคิดว่าพี่โอมสายชิวจะมาตีราคาในคลิปนี้เองไหมผมเอาสภาพนี้ไปเลยล้อหลังไม่ต้องใส่ครับเพื่อนๆพี่โอมสายชิวเขาให้เท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นครับผมถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ขายโอเคนั่นแหละตัวจริงที่โก มาดูกันครับ บรรยากาศทีมงานโอมสายชิวครับ อ่ะแต่เดี๋ยวเราไปดูในสนามกันนะครับเพื่อนๆเก็บบรรยากาศกล้องเยอะๆเลยนะครับไปในในสนามด้วย นี่นะครับแล้วก็พี่โอมนะพี่โอมเนี่ยจะอยู่โซนนู้นนะครับเดี๋ยวผมก็เรียกว่าจะเก็บบรรยากาศเองเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้เพื่อนอีกกล้องหนึ่งเก็บนะครับเพราะว่าพี่โอมสายชิวเขาพาฟินมาแล้วก็โช้ค เอส พี เอ็น นะครับของผมก็ได้โช้คน้องดีมผมก็ใส่ เอส พี เอ็น นะครับเพื่อนๆก็อันนี้ก็โช้ค เอส พี เอ็น มาด้วยก็คือขอบคุณสปอนเซอร์โช้คอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็นี่ คนที่ว่าโดนด่าเยอะที่สุดนะครับ พี่คนนี้คือร้อยโลบุรีรัมย์โดนด่าเยอะที่สุดในวงการวงการสายชิวแล้ว
ใช่ครับผม ประเทศไทยบอกเลยผมวงการสายชิวนี่ผมโดนด่าเยอะที่สุดแล้ว
<laughs>
จริงไม่มีใครทำได้อย่างผมหรอก
แต่ก็ โดนด่าเยอะสุดแต่ก็หล่อสุดใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้หล่อสุดหรอกครับไม่ได้อยากจะแอกหรอกแต่ว่าแบบว่าเซียนนะครับผมก็แบบเรื่องวงการรถนี่อยู่ในหัวผมเต็มเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวต้องออกตัวแข่งกับผมสักรอบแล้ว
ได้หมดผมนี่บอกเลยถ้าน้ำหนักเท่ากันนี่ผมไม่ได้เสียวเลยนะ
<laughs> ต้องเบรกดิ
ใช่ผมแบกให้อะผมแบกให้อะ
อ่าเบรก อ่าอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แต่ต้องแบกถุงปูนให้ผมกระสอบหนึ่งนะถึงจะเราถึงจะเท่ากันนะ
<laughs> อ่าได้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 ครับเดี๋ยวเราไปก็ไปดูบรรยากาศวันนี้นะก็เรียกว่าทีมงาน พี่โอมนี่เยอะจริงๆนะ
เยอะจริงเนี่ยขนกันมายังไม่รู้เลยมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
ผมจะหนีไปนอนแล้วเนี่ย
โอเค
ใช่
แต่แดดร้อนๆก็น่าจะนอนนะ
ครับ
อ่ะโอเคไปครับเดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศต่อแล้วกัน นี่ก็คือทีมงานแอดมิน พี่ออยนะถ้าเกิดอยู่กันตั้งแต่นั้นนะอันนี้ก็คือเดี๋ยวสเตอร์มันเล็กอะถ้าเกิดเพิ่มก็จะดีนะครับถ้ามีนะอ่ะ นี่ก็คือโช้ค เอส พี เอ็น นะครับโช้คที่ผมใส่ก็เป็น เอส พี เอ็น นะเพื่อนๆ swing arm ก็นั่นแหละ อ่าเดี๋ยวเราไปดูของพี่โอมกันครับ เราไปดูของพี่โอมสายชิวออกในสนามบ้างครับไป
อะไรอะไร แกล้งแกล้งแกล้งอยากให้แกล้งมันมันยังไม่มันติดเล่นตลอดนิสัยมันเนี่ย เก็บที่นะเก็บที่ดีกู มีความพร้อมเลย เอาไอ้บนวิ่ง เฮ้ย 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 เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวไปอยู่ไอ้
เป็นนี้อะไรคุณมีกล้องทันไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ขับได้ต่อหรือเปล่า ขับได้ขับได้เที่ยวเลย
เดี๋ยว ผมกะ
ร้อนตีนรองเท้าพี่
เดี๋ยวน้ำกะขับแล้วไม่ให้ขับ
ไม่ผมบอกแล้วว่าคนนี้อ่ะมันไม่ขี่รถนานมันเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ขับนาน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวว่ามาอยู่นี่เห็นทำคงทำคลิปว่ามาส่งมาซ้อมอะไรวะอยู่กับเราไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้เลยนะไม่ให้ผ่านเขารอบเลยนะ
ไอ้เหี้ยอย่า
เฮ้ยขี้คุยนี่หว่า
เรามาตัดกำลัง
เฮ้ยขี้คุยนี่หว่าขี้คุยนี่หว่าเฮ้ย ขี้คุยนี่หว่า
มาตัดกำลังให้พวกคุณไม่ได้ซ้อมต่อไง
โอ้จบเลยอย่างนี้โอ้โหแม่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวมีล้อสำรองเว้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อ
ทำมาให้
ล้อยี่ห้ออะไรพี่
เดี๋ยวเขามาอยู่เดี๋ยวเขามาเลย
ดินงอด้วย
โอ้โห
ดินงอด้วย
เก็บตีนพี่ เฮ้ยใครขับว่าเฮียจ่ายตังค์พี่
เฮ้ยไหนใคร
เฮ้ยเรามาให้ที่กูทำไม
เป็นไงพี่ เป็นไงพี่
ไม่เป็นไรนะ